เมาส์มอยซอยข่าว
เมาท์มอยซอยข่าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนค่ะในข่าวเมาท์มอยของเราพบกับเมย์ค่ะ
ผมเพชรครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปเมาท์มอยร้านดังค่ะ สงสัยไหมว่าร้านอะไร
อืม ร้านอะไรครับคุณเมย์
อาขอแอบกระซิบบอกนิดนึงนะ ร้านที่ขึ้นต้นด้วยว่าใด
ลงท้ายด้วยโซใช่ไหมครับคุณเมย์
อ่า บอกแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ
อืม โลโก้สีชมพูสำหรับหนุ่มๆสาวๆวัยทำงานนะครับสาวๆออฟฟิศหนุ่มๆออฟฟิศเนี่ย
อ่า
ตกบ่ายมาแล้วกินข้าวเที่ยงกันแล้วหนังตาก็หย่อนแม่
อืม
มันต้องมีขนมขบเคี้ยวกันสักหน่อยครับคุณเมย์
อ่าแสดงว่าร้านไดโซต้องมีของดีแน่เลย ไปฟังคำแนะนำกันเลยค่ะ อยากให้คุณฮานาโอกะแนะนำอาหารหรือว่าขนมจากร้านไดโซว่าตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ダイソーのうちの定番カレーはなんと2種類あります。一つは甘口、もう一つは中辛。お子様がいる家庭は野菜ブイヨンの優しいうちの定番カレー、こちらで8皿作れます。こちらがおすすめです。もう一つは中辛、みんなが食べられる優しい中辛になっております。ぜひご賞味ください。
ค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะไปตำกันได้นะคะ ที่ร้านไดโซทุกสาขา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่ร้านไดโซเนี่ยมีขนมยอดฮิตอะไรบ้างครับ
はい、私のおすすめの商品はこのこだわりむき甘栗になっています。とても美味しくて、えーおつまみとしても最適になってます。そして日本でも大変売れている商品になってますので、ぜひ買ってみてください。
สำหรับเรานะคะก็อยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะ สินค้าเจลลี่บีนนะคะ ขนมอ่าเคี้ยวหนึบนะคะรสผลไม้เคี้ยวหนึบเคี้ยวเพลินนะคะ ทานตอนไหนก็ได้เนาะพกพาไปได้ทุกเวลาตอนอาอยากจะกินตอนที่เหนื่อยหรือว่าอาอยากจะพักตอนไหนเนาะก็หยิบมาชิมได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าแนะนำเลยของร้านนะคะ
ベコメン。
เลโกเมน
พูดแล้วก็หิวตามเลยเนาะ
อืม อ่ะไปไปซื้อกันไหม
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออ่ะเดี๋ยวเราจบคลิปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป
อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนก็หมดเวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ
สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็รอกดติดตามของเราค่ะ เพื่อดูกับพวกเราสองคนใน EP ต่อไปเนาะ
อ่าอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
กดกระดิ่งไว้เลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมาส์มอยท้ายคลิป
เมาส์มอยท้ายคลิป สวัสดีค่ะ ได้ยินมาว่าไดโซของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ 21 แล้วนะคะ เราอยากรู้ว่าสาขาแรกของเราคือสาขาอะไร
น้องต้องรู้แน่นอนแหล่งรวมวัยรุ่นที่ไหนคะ
ขอเดาได้ไหม
ได้
สาขาสยามแน่เลย
มันถูกต้องอยู่แล้ว
เออ
มันเป็นแหล่งรวมวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นวัยใส อย่างเราต้องเดินสยามทุกคนเราผ่านวัยนั้นมา
จะต้องเคยไป ค่ะ
ช่วงแรกของไดโซนะครับ เราตั้งอยู่ที่สยามซอยหนึ่ง ก็คือเป็นตึกสามชั้นหนึ่งคูหาสามชั้น
อืม
ซึ่งเป็นสาขาแรกของไดโซในเมืองไทยนะครับ แต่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 ตอนนี้เราย้ายไปอยู่ในตึก
สยามสแควร์วัน
ชั้น
LG
LG สิ่งที่ขาดไม่ได้ของไดโซและเป็น
อ๋อ
signature ของไดโซนั้นคือ
ค่ะ
น้ำยาล้างแปรงล้างพับ
อ่า เพราะว่าเวลาเราแต่งหน้ามันก็จะมีสิ่งสกปรกบนแปรงเนาะอ่า
ใช่ใช่ ใช อันเนี้ยบรรดาแม่แม่ชอบมาก เป็นสินค้าที่ไดโซขาดไม่ได้ อย่าลืมแวะมาที่สยามสแควร์วันนะคะ
ถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปสาขาสยามสแควร์วันนะคะ สามารถแวะไปชมสินค้าได้ที่ไดโซทุกสาขาเลยนะคะ เรามีสินค้าทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ